สวัสดีครับ วันนี้ผมจะขอนำเสนอหลวงปู่สวงนะครับ เป็นเหรียญ ทองเหลืองนะครับ รุ่นเทวดาเดินดินครับ เหรียญหลวงปู่สวง ด้านหน้านะครับ ด้านหน้า ครับ สวยงามมากครับ ด้านหลังก็จะระบุที่มาครับ คือเป็นวัดไพรพัฒนา จังหวัดศรีสะเกษครับ หลังเสาห้า รุ่นเทวดาเดินดินครับ ครับตรวจสอบได้ครับ ครับเป็นรุ่นเสาห้า หลังเสาห้า ด้านหน้าก็จะมีลายน้ำชัดเจนนะครับ แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ สามารถติดตาม รูปที่ชัดเจนได้จาก เว็บไซต์พระจริง ดอทบล็อกสปอต ดอทคอม นะครับ หรือ เข้าไปดูพระเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอทคอม สแลชพระจริงครับ